บารมีนันทบุรีนาคราช นครน่านนันทบุรีสุวรรณคร นามอมร แห่งตำนานสถานสวรรค์ กำเนิดเมืองนาเคนเป็นอนันต์สุวรรณนาคนั้นอันสร้างมา นามลือเรื่องเนืองนันถึงชั้นฟ้า องค์อินทราประทานพรอนุสรณ์ศรี สุวรรณนาคราชแก้วคำกองนาคินี ให้รักษาถิ่นนี้ด้วยบารมีบุญ พญาภูคาเจ้านครบวรสถาน ได้พบพานนันทนาคขอเกื้อหนุน บ้านเมืองฝืดเคืองแร้นแค้นทั่วแดนบุญ ขอค้ำจุนโปรดสงสารประชาชี มีมติเห็นแจ้งแถลงไข จึงเร่งให้สร้างเรือนาควิเศษสี ลอยลงสู่ลำลำลำน้ำน่านมหานที อัญชุลีอภัยโทษโกรธเคืองพระทัย ฝนตกต้องตามฤดูกาลสำราญนัก พญานาคพิทักษ์หน้านาทีนี้สงสัย ให้ถือเอาเป็นตำนานชั่วกาลไป ลอยล่องไหลเรือนาคนั้นนันทบุรี ขอพระราชทานนามนันทนาคราช ราชบุตรผู้องอาจประเสริฐศรี มาตั้งนามเมืองน่านนันทบุรี สถิตบารมีสุวรรณนาคราชเจ้าชั่วกาลนิรันดร์เทอญ
สาธุ